เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ปอบน้ำท่วม เมื่อปี 64 นอกจากจะต้องพบกับอุทกภัยใหญ่ที่สร้างความเดือดร้อนหนัก หมู่บ้านของผมที่บ้านเรือนนับร้อยหลังเหลือเพียงหลังคาปิ่มน้ำ ยังพบกับเรื่องวุ่นวายอย่างอื่นอีกด้วย แค่น้ำป่าที่ไหลบ่ามา โดยชาวบ้านชาวช่องไม่ทันรู้ตัวแล้ว มันจะมีสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับน้ำอีกด้วย ไม่ใช่สัตว์ร้ายมีพิษ ไม่ใช่ขโมยขโจร แต่มันคือสิ่งลี้ลับ ที่อักขระเลขยันต์และพระคาถาต่างๆ ที่ใช้สะกดกักขังมันเอาไว้ ถูกทำลายอย่างไม่ได้ตั้งใจ และไม่มีใครอยากให้เกิด มันคือผีปอบร้าย ที่เคยอาละวาดจนหมู่บ้านต้องระส่ำระสายเมื่อหลายสิบปีก่อน เฮ้ย อีกแล้วหรือ นี่ก็รายที่ห้าเข้าไปแล้ว ผู้ใหญ่ดำ ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้ และยังมีศักดิ์เป็นปู่แท้ๆของผม คางออกมาเสียงเครียด มองดูขบวนแห่หีบไม้ที่ภายในมีร่างและวิญญาณของลูกบ้าน ซึ่งตายอนาถกระทันหัน ลุยน้ำลึกประมาณครึ่งแข้งผ่านหน้าบ้านไป สถานที่ปลายทางคือวัด ซึ่งเป็นแห่งเดียวในชุมที่น้ำท่วมไม่ถึง แบบนี้จะแก้ไขยังไงดีล่ะพ่อผู้ใหญ่ ไม่รู้โรคระบาดอะไรที่มากับน้ำหรือเปล่า ให้ทางสาธารณสุขกับอสม.มาตรวจดูดีไหม ทำแล้ว หมอวิทย์บอกว่าไม่เจออะไรเลย นอกจากโรคตาแดง ซึ่งมันไม่ได้ทำให้คนตายง่ายตายไวปานโรคหาแบบนี้ อย่างตาชุ่มที่นอนอยู่ในโรงนั้น เมื่อวานก่อนยังมาตึกแห่ร้องโหวกเวกเย้ยวเย้ยวอยู่หน้าบ้านกูอยู่เลย แล้วดูสิ วันนี้มานอนอยู่ในโรงซะแล้ว เฮ้ย มันเรื่องอะไรกันวะ เกิดความเงียบขึ้นครู่ใหญ่ และจู่ๆลุงบุญ ชาวบ้านที่จัดได้ว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของปู่ก็อุทานขึ้นเหมือนนึกอะไรได้ สีหน้าและแววตาปานว่าอีกไม่เกินชั่วโมงข้างหน้าโลกกำลังจะแตกเป็นเสี่ยง แล้วแกลืมทำอะไรสักอย่างเป็นครั้งสุดท้าย เสียงอุทานด้วยความตื่นตกใจของแก เล่นเอาผมที่นั่งอ่านนิยายผีอยู่ไม่ไกล ถึงกับสะดุ้งโหยง ละหรือว่าจะเป็น เป็นอะไร หรือว่าจะเป็นอะไร เอ้าผู้ใหญ่จำเรื่องเมื่อ40 ปีก่อนไม่ได้หรือตอนนั้นก็เกิดเหตุเหมือนครั้งนี้เลยคนตายติดต่อกันแทบทุกวันเด็กแก่หนุ่มสาวทั้งที่แข็งแรงและป่วยไข้ จู่ๆก็ถูกพบเป็นศพตายห่าอยู่บนฟู่แบบนี้ไม่มีผิด ผมหูผึ่งหันมองทั้งคู่ทันทีสีหน้าของปู่ซีดเผือกตึงเครียดลงอย่างเห็นได้ชัดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นถอนหายใจโค้งศีรษะน้อยๆไม่น่าใช่หรอกมันถูกจัดการไปแล้วนี่ มันถูกขังถูกจองจำไปเรียบร้อยแล้ว ก็แล้วอะไรจะช่วยรับประกันได้เล่าว่ามันจะไม่หลุดออกมา ป่าที่เก็บหม้อนั้นไว้ตอนนี้แทบไม่เห็นยอดหญ้าน้ำท่วมเทียมอกเทียมเอวสะกดของมันอาจจะเสื่อมก็ได้นะ สะกดงั้นหรือถ้าหูผมไม่เฟื่อนจนเกินไป ลุงบุญเพิ่งพูดถึงการกักขังโดยใช้อาคมใช่ไหมและการกระทำแบบนั้นก็มักใช้แต่กับปีศาจภูตพรายผีร้ายที่สร้างความเดือดร้อนไม่ใช่หรือ หมู่บ้านของเราเคยมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยหรือ ไม่หรอกมั้ง เรื่องมันนานมากแล้ว คงไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นได้อีกหรอกมันคงเป็นโรคระบาดอะไรสักอย่างนั่นละ อีกไม่นานหมอก็คงค้นพบมันเอง ก็แล้วถ้ามันไม่ใช่เล่า ลุงบุญตั้งกระทู้ถาม แล้วถ้ามันไม่ใช่โรคร้ายโรคระบาดเล่าจะทำยังไง อย่าทำผิดพลาดเหมือนผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้น ที่กว่าจะหาทางแก้ได้หมู่บ้านนี้ก็แทบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเพราะคนตายหลายสิบเลยนะเชื่อฉันเถอะผู้ใหญ่ แม้จะมองไม่เห็นควันก็ใช่ว่าจะไม่มีไฟ ขืนชะล่าใจปล่อยทิ้งไว้ ลมวูบใหญ่จะพัดโหมไฟจะลุกพรึบมอดไหม้จนแก้ไขไม่ทันเอา รีบหาทางตรวจสอบและจัดการเถอะนะก่อนมันจะสาย ปู่นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะพยักหน้าน้อยๆ เออประเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปนิมนต์หลวงพ่อชัยมาช่วยดูให้ วันนี้คงไม่ทันแล้วต้องไปช่วยงานศพตาชุ่มเสียก่อน ลุงบุญพยักหน้าตอบกลับก่อนจะขอตัวล่วงหน้าไปวัดก่อนเพื่อจัดการงานต่างๆคอยท่า ปู่เมื่อ40 ปีก่อนนี้มันยังไง มันเรื่องอะไรไล่ผมฟังหน่อยสิหมู่บ้านเราเคยเกิดอะไรขึ้นหรือครับ มันไม่ใช่เรื่องของเด็กเอ็งสนใจการเรียนไปก็พอ ปู่หันมาเอ็ดเมื่อผมเอ่ยถามหลังจากท่านเดินเข้ามาในบ้านผมได้ยินแบบนั้นก็มีของขึ้นเล็กน้อย หนึ่งเลย คือผมไม่ใช่เด็ก อีก2 ปีผมก็20แล้ว และอีกหนึ่งคือ ผมมีสิทธิ์จะต้องรู้ว่า ก่อนหน้านี้หมู่บ้านที่ผมอยู่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้น ในเมื่อปู่บุญบอกปาว่า ครั้งนี้มันเหมือนครั้งก่อนนู้น ยิ่งผมที่เป็นหลานชายผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งวันข้างหน้าพอแก่ตัวลงแล้ว ไม่ได้ทำงานที่ใฝ่ฝัน ตำแหน่งผู้ใหญ่อาจจะตกถึงผมเข้าก็ได้ ฉะนั้นความผิดพลาดหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะเป็นบทเรียนที่เสริมแกร่งให้ได้ หากมันเกิดขึ้นอีก ปู่เองก็นิ่งไป เมื่อได้ยินผมบอกเช่นนั้น ที่สุดก็ต้องถอนหายใจยาว นั่งลงข้างๆและเริ่มเล่าให้ฟัง เมื่อ 40 ปีก่อน หมู่บ้านของเราเกือบล่มสลาย เพราะถูกปอบร้ายรังควาน ปู่เล่าว่าเมื่อ 40 กว่าปีก่อน ขณะนั้นปู่ยังเป็นเพียงหนุ่มน้อยวัยเดียวกับผมขณะนี้ หมู่บ้านอันสงบสุขเป็นไปตามอัตภาพก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เมื่อจู่ๆเริ่มมีโรคระบาดประหลาดที่พรากเอาชีวิตคนในหมู่บ้านให้ล้มตายดังใบไม้ร่วง ผู้ใหญ่บ้านขณะนั้น ซึ่งก็คือปู่ทวดของผมค้านหัวจนฝา เมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งคนใดกล่าวว่า สาเหตุการตายของคนในหมู่บ้านนั้น เกิดจากน้ำมือของผีร้าย แม้ท่านจะเป็นคนยุคก่อน แต่กลับมีความคิดผิดแผกไป ท่านเชื่อถือแต่สิ่งที่จับต้องได้และมีเหตุผล อะไรก็ตามที่สามารถพัฒนาต่อยอด ให้ชุมชนและครอบครัวของตนเองได้ ปู่ทวดของผมพร้อมจะสนับสนุน แต่ถ้าหากความคิดความเชื่อใด ๆ ที่เน้นเอาเรื่องภูตผีปีศาจที่ท่านขนานนามว่าเรื่องงมงายไปที่ตั้ง ปู่ทวดของผมจะปัดตกไปอย่างไม่ใยดี ขณะที่ปู่ทวดพยายามติดต่อกับทางการและต้นสังกัด เพื่อให้เขาส่งหมอหรือหน่วยงานใดๆลงมาดูแล ชาวบ้านก็ยังคงล้มตายอย่างเป็นปริศนาอยู่เรื่อยๆ เล่นเอาสัปเหร่อหาไม้ฟืนมาก่อกองไฟแทบไม่ทัน แน่นอนชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งมากกว่าครึ่ง ต่างก็ลงความเห็นว่ามันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากหมู่บ้านนี้กำลังถูกปอบลงกิน แต่ปู่ทวดของผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันคือโรคระบาด ถึงขนาดตวาดไล่หมอผีหมอพระที่ชาวบ้านหามาไม่ยอมให้ทำพิธี นั่นเองทำให้ส่วนใหญ่ค่อนข้างโกรธเคืองปู่ทวด บางคนกล่าวหาว่าปู่ทวดจะเป็นคนทำลายหมู่บ้านของตนให้ล่มสลายลงกับมือ เหตุการณ์เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านลุกฮือต่อต้านความหัวแข็งของปู่ทวด จนเกือบจะเกิดจลาจล แต่ก็ถูกหยุดเอาไว้ได้เมื่อเช้าวันหนึ่ง ความสูญเสียที่ชาวบ้านทั้งหลายต้องพบเจอก็วนมาถึงครอบครัวของผม ย่าทวดของผมซึ่งขณะนั้นป่วยไข้มานานเกิดสิ้นใจอยู่บนฟูกนอน ปู่ทวดเป็นคนเจอศพคนแรกท่านตื่นมาแล้วพบว่าตะวันแผ่แสงยามสายแต่กลับไม่ได้กลิ่นควันไฟหรือกลิ่นอาหาร ซึ่งปกติแล้วย่าทวดจะเป็นคนทำทุกๆเช้ามืดกำลังงัวเงียสงสัยพอหันไปด้านข้างก็ตาค้างเบิกโผ ย่าทวดนอนตาเหลือกลานปากอ้ากว้างดำคล้ำมีเลือดไหลออกจากทางปากและจมูกหนำซ้ำที่นอนยังเต็มไปด้วยเลือดและของเสียที่ทะลักไหลออกมาจากรูทวารมือเท้าของย่าทวดเหยียดเกร็งราวกับว่าก่อนสิ้นใจนั้นทรมานกับอาการอะไรบางอย่างชนิดสาหัสสากรรจ์อยู่ไม่น้อยเท่านั้นก็เป็นที่หวาดหวั่นจนแทบจะสิ้นสติแล้วนี่แม่ยายยังมีอาการแปลกไปนั่งตาขวางแสยยิ้มเหี้ยมกอดเข่าจ้องเขม็งมองปู่ทวดอยู่มุมห้อง ซึ่งไม่รู้ว่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่และได้ยังไงและเมื่อแลเห็นลูกในตาของแม่ยายปู่ทวดของผมก็เสียสันหลังว่ามันขาวขุ่นดังตาของปลาตายแต่กลับแฝงเอาไว้ด้วยพลังอำนาจลึกลับน่าหวั่นเกรง ปอบนั่นคือสิ่งที่แว่วเข้ามาในสมองปู่ทวดยามนั้นไวเท่าความคิดปู่ทวดพุ่งพรวดไปที่เสามุมหัวนอนสะกดกั้นความกลัวและความเศร้าเสียใจที่เสียเมียรักเอาไว้ ฉวยลูกซองเดี่ยวซึ่งบรรจุกระสุนเอาไว้พร้อมกับเล็งใส่แม่ยายซึ่งมั่นใจเกือบเต็มร้อยแล้วว่าถูกสิงสู่และที่ไวกว่าความคิดของปู่และนิ้วชี้ที่เหนี่ยวรั้งไกปืนเข้าหาตัวคือแม่ยายที่กระโจนพรวดไต่ไปตามผนังบ้านดังว่าไม่ใช่คนแต่เป็นจิ้งจกตุ๊กแกนั่นทำให้กระสุนนัดนั้นพลาดเป้าอย่างน่าเสียดาย
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฮิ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 
พ่อตวาดใส่ด้วยเสียงเย็นเยือกและรอยยิ้มน่าเกลียดน่ากลัวแม่ยายของปู่ทวดก็ทิ้งตัวลงพื้นโดยท่าโมงโลกเสียงดังกรอบลั่นสนั่นเมื่อกระดูกคอหักจนหัวพับตาเหลือกกว่าลูกน้องของปู่ทวดจะงัดเข้าบ้านมาดูเหตุการณ์เพราะได้ยินเสียงปืนและเสียงเอะอะทุกอย่างก็สายไปเสียแล้วบ้านอันแสนสงบสุขบัดนี้เหลือรอดเพียงสองชีวิตปู่ทวดและปู่ซึ่งอยู่ในอีกห้องหนึ่งและกำลังนิ่งอึ้งตัวสั่นเพราะเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นปอบและที่สร้างความวุ่นวายและสิงสู่แม่ยายจนกระทั่งตัวเองและเมียต้องตายอนาถหนีไปได้แต่ก็เพียงไม่นานหลังจากนั้นพระหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งมาจากต่างแดนสามารถจับมันขังหม้อฝังเอาไว้ในดงยางนาสร้างศาลเพียงตาค่อมทับหลุมเอาไว้และประจุอาคมขอแรงเทวดามาช่วยกดช่วยขึงไม่ให้ปอบร้ายออกมาได้อีกตั้งแต่นั้นหมู่บ้านก็อยู่อย่างสงบสุขตลอดมา กระทั่งถึงตอนนี้ที่ปู่กับผมรับหน้าที่ดูแลหมู่บ้านต่อจากปู่ทวดและปกครองมาร่วม20 ปี 20 ปีที่ปู่ผมเฝ้าพัฒนาดูแลหมู่บ้านและประชากรให้ดำเนินไปอย่างสงบสุข 20 ปีที่ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายขึ้นจนเวลานี้ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมนิ่งไปเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ แล้วทำไมปู่ไม่ลองเชื่อคำลุงบุญดูบ้างเล่าครั้งนั้นปู่ทวดผิดพลาดยังไงปู่ก็รู้ก็เห็นถ้าเป็นตอนนี้น่าจะยังแก้ไขทัน เออ รู้แล้ว ปู่ว่าถอนหายใจยาว พรุ่งนี้เช้าข้าจะไปหาหลวงพ่อชัยดู แต่ตอนนี้ต้องไปช่วยงานตาชุ่มมันก่อน เสร็จแล้วปู่ก็เข้าไปในบ้านชั้นในเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีเทาหม่นแล้วลงบ้านเดินลุยน้ำไป ข้าจะกลับมาพรุ่งนี้ บอกแม่เองด้วยไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อ ปู่หันมาบอกแล้วเดินจากไป ตอนเย็นพ่อกับแม่กลับมาถามหาว่าปู่ไปไหน ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังและบอกว่าปู่จะไม่กลับบ้าน พ่อได้ยินแบบนั้นก็ถอนหายใจบ่นอุบพอให้ได้ยิน แบบนี้แหละพ่อถึงไม่อยากรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านต่อจากปู่เองน่ะ มันวุ่นวาย เช้าวันต่อมา เสียงเอะอะโวยวายดังมาจากถนนเจิ่งน้ำหน้าบ้าน ผมชะโงกหน้าออกไปดูก็เห็นปู่ถูกหิ้วปีกกึ่งพยุงกลับมาสภาพอิดโรยหน้าซีดใช้เวลาพักใหญ่ปู่จึงดีขึ้นท่านเล่าว่าเมื่อวานตอนเย็นหลังจากช่วยงานศพตะชุ่มพอให้มันดำเนินไปได้แล้วจึงเดินทางไปหาหลวงพ่อชัยที่หมู่บ้านข้างๆระหว่างทางฟ้าเกิดมืดราวกับจะเกิดพายุฝนขณะที่เร่งเดินก้มหน้าฝ่าลมแรงๆจู่ๆมีหญิงสาวคนหนึ่งมายืนดักหน้าหล่อนแต่งกายด้วยชุดสีดำสนิทริมฝีปากที่แสยยิ้มนั้นดูดำคล้ำเช่นเดียวกับเรือนผมที่ปล่อยสยายปู่กำลังจะถามว่าเป็นใครมีธุระอะไรหญิงสาวที่ว่าก็เปลี่ยนไปเป็นปีศาจแผ่เสียงขู่คำรามลั่นพร้อมทั้งพุ่งเข้าใส่ปู่ผงะผวาถอยกูด้วยความตกใจจวนเจียจะถูกทำร้ายอยู่ลำล่ออยู่ดีๆปีศาจสาวก็มีอันชะงักล่างค้างเติ่งเพราะถูกเชือกปริศนาพุ่งมารัดคอล้างเอาไว้จากด้านหลังปู่เอียงตัวมองก็เห็นเป็นหลวงพ่อชัยและลูกศิษย์ท่านกระตุกเชือกอาคมดึงปีศาจร้ายให้นอนลงกับพื้นสาดข้าวสารเสกใส่จนร่างมันมีเปลวไฟลุกพรึบกรีดร้องโหยหวน หลวงพ่อชัยว่าพระคาถาจับมันขังลงหม้อปิดด้วยผ้ายันอีกชั้นเสร็จแล้วให้ลูกศิษย์เป็นคนเก็บเอาไว้ ไม่เป็นไรแล้วปอบร้ายที่หลุดออกมาเพราะอาคมสะกดของข้าถูกน้ำพัดจนพังข้าจัดการจับมันขังเอาไว้แล้วคราวนี้ข้าจะพามันไปขังไว้ในที่ไกลแสนไกลต่อไปมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก หลวงพ่อชัยกล่าวแค่นั้นก็หันหลังเดินจากไปปู่นั่งมึนงงสับสนว่าหลวงพ่อท่านรู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าท่านมาดักรอจัดการปอบร้ายที่หมายจะเอาชีวิตปู่อย่างนั้นหรือคิดไปคิดมาก็เกิดเวียนหัวและสลบไปมาฟื้นคืนสติในสภาพสลึมสลือเอาตอนเช้ามืดเพราะชาวบ้านไปพบเข้าและพากลับมาที่นี่อย่างที่เห็น เฮ้ยทุกอย่างจบแล้วละ ปู่ว่าพางถอนหายใจผมเห็นแววความเหนื่อยล้าที่ฉายในสีหน้านั่นทำให้ผมอยู่ในใจเพียงลำพังว่าไอ้ที่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนปู่เมื่อถูกต้องแล้วหรือ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ